สวัสดีนะครับผม วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็มากัน3คันนะครับผม มี จานเก่งแล้วก็จานอาร์มนะครับ แล้วก็อีกคันครับ จำชื่อไม่ได้ครับ ตอนนี้ทางบ้านผมกำลังเริ่มทำนาปังกันนะครับรอบแรก ไม่ใช่รอบแรกสิทำกันทั้งปี นี่ครับอันนี้รถทำมาจากอู่ช่างตานะครับของจานเก่งเนี่ย ล้อวง32ใบ5ครับ ดินค่อนข้างจะดูดนะครับเพราะว่า แปลงเนี้ย ผมมาดันไว้ให้นะครับดันปรับที่นาให้มันเรียบนะครับ อ๋อเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ อันนี้รถแคมนะครับอันนั้นรถ เดิมรถพี่สปริง นั่นอะไรน้อง นี่ครับถ้าโซนทางบ้านผมเนี่ยไร่ละ220 บาทนะครับ ย่ำ รูปแล้วก็ชักล่องนะครับชักล่องน้ำเนี่ยไร่ละ220บางเจ้าก็200ครับบางเจ้าก็180วันนี้ช่างเอกไม่ได้มาด้วยนะครับช่างเอกกลับไปหว่านข้าว ที่บ้านเขานะครับที่บางนาค เลยปล่อย ลูกทีมมา3 คนครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าแปลงนี้แปลงแรก17 ไร่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมีอีก7 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็2 โมงกว่าแต่น่าจะทันอยู่นะครับเพราะว่า แปลงที่2เนี่ย ผมไปดันมาไว้มันเละอยู่นะ แต่แปลงนี้เขาก็ถ่ายแห้งแล้วนะครับถ่ายแห้งแล้วก็ปั่น เนี่ยเขาไม่ให้ย่ำด้วยเลยนะครับเนี่ยต้องอยู่คนละซีกนะ เห็นไหม รถมีแคมมันก็ไล่มาอยู่ซีกหนึ่งเลย เดี๋ยวบางท่านบอกว่า แต่งรถแต่งไปทำไม เนี่ยครับรถแต่งมันดีแบบนี้ครับนะมันเร่งได้ทันใจดี ถ้ารถเดิมก็ มันก็ขับได้นะครับขับได้แต่มันไม่มันเท่ารถแต่งครับ เอ้ยเข้าจริง เพิ่งได้ อันเดียวนะครับเนี่ย นา17 ไร่